พบกันเช่นเคยนะคะ เมนูที่แม่อ้อยจะทำก็คือพล่าปลาช่อนนะคะ นี่นะคะดูหน้าตานะคะ น่ากินมากเลยค่ะ หอมเครื่องสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำพล่าปลาช่อนนะคะ เรามาทอดปลากันก่อนนะคะ วันนี้ทำเป็นชิ้นนะคะ ล้างปลาให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาซับกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็นำมาทอดค่ะ แล่ชิ้นตามชอบใจนะคะ
นี่นะคะปลาเราทอดเรียบร้อยค่ะ เราไปทำกันต่อเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าทอดปลาออกมาสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นปลาที่เราทอดนะคะ ส่วนตัวนี้จะมีหอมแดงซอย ตะไคร้ซอย กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นใบมะกรูด ผักชีฝรั่งนี้จะเป็นพริกเผา ส่วนตัวนี้จะเป็นมะนาวค่ะ เดี๋ยวเครื่องปรุงอย่างอื่นไปดูพร้อมกันค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มทำน้ำยำกันเลยค่ะ เมนูที่เราทำก็คือพล่านะคะ พล่าปลาช่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำที่แม่อ้อยเคี่ยวไว้นะคะ เวลาที่เราทำยำเนี่ยมันจะสะดวกนะคะ ในนี้ก็จะมีน้ำตาลแล้วก็น้ำมะขามนะคะ เคี่ยวแบบเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ แม่อ้อยจะใส่น้ำมะนาวลงไป รสชาตินี้ปรุงได้ตามชอบนะคะ ชอบรสไหนนำก็ปรุงได้เลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยพริกเผานะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เผานี้แม่อ้อยทำเองค่ะ ในเวลาทำกับข้าวก็จะสะดวกแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวทีนี้แม่อ้อยขอชิมรสชาติเบื้องต้นดูก่อนค่ะ รสชาติได้หมดแล้วค่ะ อร่อยมากเลย ทีนี้แม่อ้อยจะใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ตะไคร้หอมแดง กระเทียม พริก ทีนี้เราจะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งนะคะ เสร็จนะคะ ใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ เคล็ดลับการทอดปลาให้สวยนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ล้างปลาให้สะอาดจนเมือกเขาหมดนะคะ แล้วก็แล่ชิ้นตามชอบ แล้วก็ นำเกลือลงในกระทะนิดนึงค่ะ แล้วก็เกลือมาเคล้ากับตัวปลานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปทอดค่ะ ต้องไฟร้อนนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาลอยขึ้นมาเองนะคะ ห้ามไปคนนะคะ แล้วเขาจะออกมาสวยแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ โอเค ทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ
เรียบร้อยนะคะสำหรับพล่าปลาช่อนนะคะ ดูนะคะ หอมเครื่องสมุนไพรมากเลยค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ